และที่สำคัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ สิบเก้า นะครับ Big Match นัดนี้ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดอันดับที่ สี่ มีอยู่ สามสิบสาม แต้ม เล่นที่ลีโอสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอันดับที่ สอง มีอยู่ สามสิบแปด แต้ม โดยที่ส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกพยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทาง บี จี ปทุม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ และแฟนคลับ Football Gaming TM16 ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มารับชม line up สิบเอ็ด ตัวจริงของ บี จี ครับ มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ก็โอ้โห สุดสนุกกันแน่นอนครับทางฝั่งของทาง True Bangkok ก็โอ้โหมาพร้อมเพรียงเช่นเดียวกันนะครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยวิลเลียนโบต้านะครับ แล้วก็มีวิรเทพป้อมพันธ์นะครับ เป็นตัวคุมทัพคุมเกมคุมจังหวะในนัดนี้ครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับคุณผู้ชมครับ เกมเริ่มตรงนี้ครับ ทาง บี จี ปทุมบุกจากซ้ายมาขวามาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับ ส่วนทางทีมเยือน True Bangkok United บุกจากขวามาซ้ายในชุดสีขาว อ่ะบอลฝั่งนี้ปกเก้ามีเข้ามาแล้วยัดตรงนี้ โอ้โหดูครับ เกือบไป โอ้โห เปิดมาทีมเยือนทักทายหนักๆเลยครับดูครับ ดูวันเดอร์ลุยส์ดึงจังหวะฝากมาให้แล้วตรงนี้มีม้วนมาได้ครับวิลเลียมโมต้าแล้วออกขวาขวาตรงนี้หลุดมาแล้วเลือกยิงตรงนี้โอ้โหทางปกเก้านะนะครับ อือหือดู นัดนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปรับชมที่ Rio Stadium ได้นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วนทางคุณผู้ชมที่จะดูผ่านทางทีวีก็ขอเน้นย้ำนะครับ ดูฟุตบอลให้ถูกลิขสิทธิ์สนับสนุนไทยลีกให้โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ วันนี้หมามุดเอ็ดมียัดยัดตรงนี้โอ้โหมา โอ้มาต่อเนื่องเลยครับสองจังหวะหลักๆของทาง บี ยู ครับ เอาละครับตรงนี้กิติพงศ์ภูแถวเชือกมีโยนยาวขึ้นไป หลุนกันกลางอากาศอ่ะแถวสองเก็บได้โดยมามุดเอ็ดครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกัน ยี่สิบ นัดล่าสุดเนี่ยก็ บี จี ปทุมเนี่ยชนะได้เพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไปถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยครับ โอ้โหสถิติมาทางทรูแบงค็อกค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ตรงนี้มีแลบมาแล้วแลบตรงนี้เอาแล้วฟันดี้มีตวัดตวัดโอ้โหยังไม่ผ่านเอ็นเดียเด้ครับเอาตรงนี้โบฝากมาแล้วขอเล่นตรงนี้สวยครับเฟเดวเลสให้มาโบถ่ายมาขวาสตีวัตสตีวัตเอาโบขึ้นมาแล้วตรงนี้มีใจทะลุช่องทะลุตรงนี้มาแต่โบลึกไปครับเข้ามือทางปฏิวัติคำไหมครับ ชี้แจงคุณผู้ชมตรงนี้ไว้นะครับก็ ในการบันทึกการแข่งขันในนัดนี้ครับก็จะบันทึกในวันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับดูฝั่งขวาก่อนขวาตรงนี้วันเดอร์ลุยโอ้โหไม่ผ่านแนวรับของทาง บี จี พี ยู ครับ อ่ะหมอทุ่มทุ่มต่อเนื่องครับ บอลตรงนี้โยนขึ้นมาแล้วมีโมงตรงนี้โดยวิลเลียมโมต้าดูแถวสองกลับมากลับมาตรงนี้ที่มามุดเอ็ดมามุดเอ็ดมียกโอ้โหแต่ยังไม่ผ่าน ดูครับสกัดไปยาวๆเลยครับโอ้สูงใหญ่จริงๆครับกองหลังทาง บี จี พี ยู ครับ อ่ะตรงนี้มีตวัดตวัดและยังไม่พ้นไม่พ้นและชนะทิพย์ตั้งบอลได้แล้วครับ บอลขึ้นมา เอาเลยครับ เอ็น ดี ไอ เอ โอ้โหโดนแซะแซะตรงนี้เอาวิลเลียมโมต้าจะยัดโอ้โหแต่ยังไม่ผ่านโอ้โหเกือบพลาดไปครับ เอ็น ดี ไอ เอ เอามาตรงนี้ชนะทิพย์ เอาฝากมาที่ทศวรรษทศวรรษมีฝากตรงนี้จะทะลุช่องแต่ครั้งนี้กิตติพงษ์ภูแถวเชือกรับไว้อยู่มือเลยครับ ดู ดูกี่ครั้งก็สูงใหญ่จริงครับ เอ็น ดี ไอ เอ มาครับสติวัต ย้อนกลับมานะครับนัดนี้ชี้แจงอีกครั้งนึงนะครับการถ่ายทำบันทึกวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับดังนั้น ทรูแบงค็อกเนี่ยจะยังไม่เจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจกับทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหนึ่งเดียวของรีโวไทยลีกนะครับในเลกสองที่จะต้องไปเยือนนิสสันสเตเดียมทางถิ่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับตอนนี้มีชิงหนึ่งสองมาอภิสิทธิ์โอ้โหจะยัดตรงนี้แต่บอลไม่ไปไหนทศวรรษต้องเอาออกไปไกลๆก่อนนะครับ อือหือดู เดี๋ยวมาดูนะครับคู่นี้เนี่ยเฉลี่ยการทำประตูเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก ประตูนะครับยิงกันเยอะครับอ้าวบอลตรงนี้ บอลฝากมาเฟดดี้วาเลสมียกข้ามข้ามตรงนี้มีแล้วโคกโคกมาแต่บอลมันเบาอะครับทางบุชยา ปฏิวัติยืนตำแหน่งได้ดีเลยครับ บอลตรงนี้ทุ่มไกลมา เอาอะไรครับมีฝากซ้ายมาเอาอะไรครับวิลเลียมโมต้า โมต้าไหลมาโอ้เราแล้วฟาดดีฟาดดีมีดึงจังหวะตวัดตรงนี้มาปัดปัดแล้วต้องสกัดทิ้งก่อนโอ้โหแถวสองแถวสองยังเก็บได้มามุดเอ็ดขอยัดอีกทีนึงโอ้โหครั้งนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้ทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยณตอนนี้ต้องเร่งคว้าชัยชนะแล้วนะครับล่าสุดเนี่ย ทางบุรีรัมย์ก็เบียดแซง บี ยู ขึ้นอันดับหนึ่งของตารางรีโวไทยลีกแล้วนะครับแต่ว่า ทางแบงค็อกยูไนเต็ดก็ แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ แต่ตรงนี้กลับมาที่เกมนะครับ เอ็น ดี ไอ เอ โบฝักขวามาสตีวัต เอาเลยครับเลือกเล่นที่เฟเดวเลส เฟเดวเลสออกขวาขวาที่สตีวัตมียัดมาตรงๆเอาละครับบุญญา บุญญา ดู ดึงจังหวะแล้วคือหลังก่อนคือหลังตัวนี้โอ้โห จะจ่ายตัดหลังให้ทางสตีวัตแต่ไม่ผ่านเลยครับ บอลตรงนี้กลับมาเป็นของ บี จี เซตกันใหม่ครับจักรพันธ์ไพสุวรรณ นี่ก็ติดทีมชาติชุด เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ เอาตัวนี้มีตัดหลังตัดมาที่เฟดดี้วเลสเฟดดี้วเลสดึงจังหวะดึงตรงนี้โอ้โหใจไปแต่ยังเก็บบอลได้เอาละครับฟันดี้ฟันดี้ออกซ้ายซ้ายที่บุญยาวโอ้โดนสุพรรณดักไว้ได้ดักแม่นด้วยครับเลยนี้จิ้มมาจิ้มเอาตัวรอดมาทศวรรษฝากมาที่ปกเก้านั่น วอเดอร์ลุยส์ให้มาที่วีรเทพ วีรเทพนี่เล่นแบบไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับ เอาบอลขวาตรงนี้วันเดอร์ลุยมีไหลไหลตรงนี้โอ้โหดูครับแม่เอ็นดีไอเย่มาช่วยไว้ได้ทันนะครับ แนวรับของ บี จี ที่เสริมเข้ามาใหม่นี่แข็งแกร่งดีจริงๆครับ ลุงเตะของทางทรูแบงค็อกครับทศวรรษตรงนี้มีโยนโยนเข้ามาแล้ว มีโขกตรงนี้มาแต่บอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหมาทุกทิศทุกทางเหมือนกันนะครับเนี่ยทางทรูแบงค็อกดูครับโยนตรงนี้แล้วโขกเลยโอ้โหน่าจะเป็นมามุดเอดนะครับ โอ้ขออภัยครับเป็นวิลเลโมต้าครับ โอ้โหโขกตรงนี้ ล่าสุดคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับในบ้านของทางทรูแบงค็อกสนามธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นทรูแบงค็อกครับเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์โดยมามุดเอดนะครับ โอ้ยขออภัยครับสองประตูเป็นวิลเลโมต้าครับยิงสองลูกเลยครับ เอาตรงนี้กลับมาวันได้หลุยโดนแซะแซะแล้วตรงนี้วีรเทพวีรเทพดีดออกมาที่มามุดเอดมามุดเอดมียกยกตรงนี้โอ้โหฟันดี้ต้องมาสกัดไว้ก่อนนะครับ คู่พี่น้องอิซักอิซานฟันดี้ อ่ะตรงนี้ฟันดี้ให้มาที่เอเดียเย่ บอลขวามาสตีวัต แล้วตรงนี้โอ้โหตัวรอดได้ครับ สองนาทีก่อนทดเวลาครับ บอลอยู่ตรงนี้ที่สตีวัต เอาละครับฝากมาเอาละเฟดดี้เลสให้มาที่บุตรยา บุตรยาเอาเลยครับออกขวาสวยมากเลยตรงนี้มีพื้นที่ให้กับทางเฟดดี้เลสมีจ่ายตรงนี้จ่ายมาแล้วเอาเลยพักบอลคือหลังชนะทิพย์โอ้โหอ่านตรงนี้ไปติดโปเก้าแล้วตรงนี้จะม้วนม้วนแล้วดูครับลูกนี้มีขวางตรงนี้โอ้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรแล้วตรงนี้บอกยังไม่ไปไหนแล้วสกัดออกมา ดูวีระเทพ โอ้โหแล้ว ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปก่อนเลยครับครึ่งเวลาแรก บี จี ปทุมกับทรูแบงค็อกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมามาแล้วครับรอบชิงคาราบาวครับเชลซีดวลเดือดกับทางลิเวอร์พูลที่ต้องการไล่ล่าแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกจัดจำลองการแข่งขันสุดเดือดสุดมันระดับห้าดาวหลังจบคลิปนี้ไปรับชมกันครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันนะครับตรงนี้ บี จี ประทุมยูไนเต็ดครับ ยังเสมอกับทาง True Bangkok ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอ่าสี่สิบหกนาทีตรงนี้เอาละครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ ดุเดือดแน่นอน โอ้แล้วโอ้โหเริ่มครึ่งหลังมาเปลี่ยนตัวเร็วเลยครับใช้รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกลงมาแทนปกเกล้าอนันต์นะครับ สถิติของทาง บี จี ปทุมเนี่ยโอ้เฉลี่ยในบ้านเนี่ยเขาเก็บแต้มได้ดีเลยนะครับได้ถึง สองจุดหนึ่งสาม แต้มนะครับดูตรงนี้ก่อนมีฝากตรงนี้มาเคาะมาตรงนี้อ่ะมีสกัดสกัดตรงนี้โอ้โหแถวสองยังอยู่ที่พิรพัฒน์พิรพัฒน์ยัดมาทศวรรษมีอัดโอ้โหแล้วตรงนี้ต้องสกัดทิ้งเออแถวสองยังเป็นพิรพัฒน์พิรพัฒน์ดึงจังหวะก่อน ดูครับบุกแล้วตรงนี้มียกยกมาทศวรรษเกาะหนึ่งแล้วยัดอย่างนี้โอ้โห ดูครับ โอ้โหพยายามอยู่นานแล้วตรงนี้เป็นประตูทันทีเลยครับโอ้โหดูครับ ดู หนึ่งศูนย์ ไปก่อนแล้วทางทศวรรษ <laughs> ดูครับ เบิกร่องเบิกสกอร์ให้กับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนำไปก่อนแล้วครับ สุดๆโอ้โห ความกดดันตรงนี้โยนกลับมาที่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด โอ้เดี๋ยวดูครับตรงนี้โค้ชเทกุจะแก้เกมแก้ไข อย่างไรดูตรงนี้ครับสกัดไปแล้วไม่พ้นครับดูพีรพัฒน์ให้มาตรงนี้ดึงหลอกก่อนแล้วมีดึงจังหวะแล้วฝากตรงนี้ยกมาดูดเป็นตะขอแล้วยัดเลยโอ้โหดูครับสุดๆสุดๆเลยครับ โอ้โหดูครับลูกนี้ยกมาตรงนี้ครับจับหนึ่งจังหวะแล้วซัดโอ้โหเต็มๆโดยทศวรรษนะครับ โอ้โหตรงนี้ <laughs> ดูแล้วสถิติเกมเยือนของทางแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยน่าสนใจคือพวกเขาเนี่ยเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับเฉลี่ยเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเก็บได้ สองจุดห้า แต้มมาครับโอ้โหฟอร์มฤดูกาลนี้สุดๆจริงๆครับลูกทีมของทัชตะวันศรีปานเอาตอนนี้ห้าสิบนาทีโบขึ้นมาบ้างครับดานิโลดานิโลฝากมาที่ฝันดีจะยัดยัดไม่ผ่านโอ้โหดูตรงนี้ทศวรรษต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ผู้ทำประตูแรกของเกมนี้ครับ อ่าตรงนี้บอลทุ่มบ้างเลยครับอภิสิทธิ์โสรดาฝากมาที่ชนาธิปสงกระสินคือหลังมาที่เฟเดวเลสตรงนี้สารัตอยู่เย็นสารัตเอาแล้วครับแลบมาตรงนี้ฝันดีโอ้โหไม่ผ่านเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับตรงนี้ฝากมาข้างหน้าที่วันเดอร์ลุยส์ วันเดอร์ลุยเอาละครับมีด่วนด่วนตรงนี้ สารัตมาขวางขวางแต่เอาไม่อยู่ไม่อยู่แล้วตรงนี้วิลเลมโมต้าวิลเลมโมต้ามีหลอกในจังหวะยกตรงนี้แล้วโขกทิ้งก่อนโอ้โหแถวสองมีใครไหมมีมีที่รุ่งรัตน์รุ่งรัตน์โอ้โหดูครับกรรมการปล่อยเป็นลูกได้เปรียบครับตรงนี้รุ่งรัตน์ยกเร็วขึ้นมาตรงนี้มีโขกโขกตัดแล้ววันเดอร์ลุยเอาโบได้เอาโบโอ้โหแต่สารัตไม่ยอมโอ้โหตัดเกมได้สุดๆเลยครับทางสารัต เอาเลยครับลูกตั้งเตะของทางทูแบงคอกครับโอ้กดต่อเนื่องเลยครับห้าสิบเจ็ดนาทีผ่านตรงนี้ทศวรรษมียกเข้ามายกตรงนี้แล้วมีโขกโอ้โหมาแถวสองยัดอีกทีนึงโอ้โหขอยิงบ้างครับ ทางวีรพัฒน์นะครับ ได้แอสซิสต์แล้วอยากจะเป็นผู้ทำประตูเพิ่มเติมครับดูครับตรงนี้โขกทิ้งมาแล้วตรงนี้ไม่จับแล้วยัดเลยโอ้โหดูครับสุดๆเลยครับทางพีรพัฒน์นชยาครับ โปรแกรมนัดต่อไปของทาง บี จี เนี่ยเดี๋ยวจะออกไปเยือนลำพูนนะครับก็แข่งขันวันที่สองเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับส่วนทาง แบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยก็จะไปแข่งใน เอฟ เอ คัพฟุตบอลถ้วยรอบสิบหกทีมนะครับจะออกไปเยือนสงขลาครับในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดตรงนี้มียัดยัดโอ้โหชนาทิพย์ ดูครับ มีซัดเลยตรงนี้ ดูครับ มีโบขึ้นมาแล้วดึงจังหวะตรงนี้ม้วนตรงนี้เอาตัวรอดไปได้ครับบอลฝากมาแล้วตรงนี้ คืนหลังแล้วยัดเลยทางชนาทิพย์แต่โบเหินข้ามคานไปครับ ยกมือขอโทษเพื่อนร่วมทีมเลยครับ โอ้จังหวะมันต้องยิงก็ต้องใส่ก่อนเลยครับ ห้าสิบเก้านาทีตรงนี้ปฏิวัติเลือกเล่นสั้นสั้นมาทางฝั่งขวา เอาเลยครับรุ่งรัตน์ขอเล่นกับทางทศวรรษ บอลคือหลังไมเวอร์ตัน ทศวรรษ บอลฝากซ้ายมาที่วีระเทพป้อมพันธ์ วีระเทพออกขวามาที่ทศวรรษแล้วตรงนี้บอลเล่นกันสวยครับวันเดอร์ลุยส์ลุยส์ เอาตัวบังแล้วตรงนี้ยกขวามาและเกาะอยู่เลยครับทางรุ่งรัตน์ตวัดมาแม่ไม่ผ่านแต่แถวสองทศวรรษหนีบงตัดเข้ามาแต่โอ้โหบอลก็ยังไม่เข้าใจกันอ่าเป็นบอลทุ่มของทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดต่อเนื่องเลยครับ และตรงนี้เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาฟานดี้ออกแล้วเติมชนานันท์ป้อมบุปผาลงมาแล้วครับเปลี่ยนมิติเกมรุกเพิ่มเติมแล้วครับทางโค้ชเทกุครับ เอาตรงนี้บอลฝากมามีชิงแล้วชิงตรงนี้มียกเข้ามาแล้วโอ้โหมีโขกได้สูงจริงครับ เอ็น ดี ไอ เอ เอา บอลฝากมาอภิสิทธิ์โสรดา อภิสิทธิ์โอ้โหดูครับเอาตัวรอดมาได้แล้วชนาทิพย์แทงยาวๆมาชนานันท์ได้บอลแล้วครับซ้ายตรงนี้อภิสิทธิ์โสรดาอภิสิทธิ์มีตัดเข้าในแล้วคืนหลังก่อนชนาทิพย์เล่นกับทางอภิสิทธิ์เอาเลยครับบอลบีจีเป็นช่วงเวลาที่ ได้ขึ้นบอลบ้างเฟเดเรสไม่ผ่านพีรพัฒน์โอ้โหมาดักตัดหน้าได้สวยเลยแล้วตรงนี้โอ้โหใจขวางสนาม เกือบไปเกือบไปตรงนี้อ้าวแล้วยังไม่พ้นแล้วตรงนี้คือหลังก่อนปฏิวัติโยนยาวๆไปก่อนโอ้โหดูครับเกือบไม่เข้าใจกันโอ้โหต้องสื่อสารกันให้ดีนะครับทางทรูแบงค็อก เอาบอลตรงนี้เซตกันใหม่เซตตรงนี้ชนาทิพย์ชนาทิพย์คืนมาที่ชนานันท์ป้อมบุภาชนานันท์จะจ่ายไปติดนะครับแถวสองแล้วมีลากทะลุมาแต่เอเวอร์ตันโอ้โหดักรอแล้วคืนมาที่ปฏิวัติปฏิวัติวางยาวๆไกลๆไปก่อนเลยครับโอ้โหบอลมาแล้วตรงนี้มีโขกโขกแล้วโอ้โหยังสกัดได้เอาบอลเข้าทางของทางบีจีเฟดดี้วาเรสเอาละครับลำเลียงบอลขึ้นมามีที่เดียโลโอ้โหแต่บอลลูกนี้ยังคุกคิกยังเป็นบอลบีจี บีจีลาสติวัตให้มาทางชนาทิพย์จะจ่ายตัดตรงนี้โอ้โหดูเอาแล้วมีตวัดตวัดตรงนี้ <laughs> ดูยังช่วยกันได้ดีครับ เอาบอลกลับมาที่สารัตสารัตให้ที่ดานิโลดานิโลมีตวัดตรงนี้โอ้โหมีบล็อกบล็อกแล้วโค้งทีนึงโค้งที่ต้องสกัดทิ้งสกัดทิ้งโอ้โหดูครับเอาบอลยังได้อยู่ได้ตรงนี้เอาเลยครับเซตกันใหม่จักรพันธ์ไพสุวรรณโอ้โหบีจีมาดุเลยครับเนี่ยแล้วทะลุช่องตรงนี้มาแล้วชนะนั้นชนะนั้นป้อมบุพาขอยัดโอ้โหเซฟได้เซฟอย่างนี้นิติพงษ์เสลานนท์บอลคืนหลังคืนเอ้าไม่เข้าใจกันเอาอย่างนี้โอ้โห โอ้โหเป็นไปได้ครับ โอ้โหหนึ่งเท่าเลยโอ้โหจากการทำเข้าประตูตัวเองอะครับ โอ้ดูพอสื่อสารไม่เข้าใจกันโอ้โหมีเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วอะครับ โอ้โหดูตรงนี้ครับภาพช้า โอ้ปฏิวัติต้องมาปลอบเลยครับแล้วตรงนี้ชนะนั้นปัดโอ้โหเนี่ยจังหวะไม่น่ามีอะไรแล้วครับดูดึงมาแล้วตรงนี้คือหลังเอ้าไปชนกันเองอะครับ โอ้โหบอลไหลเข้าไป ตรงนี้หนึ่งเท่าเลย ดูจังหวะนี้ครับปัดได้สวยแล้วครับตรงนี้นิติพงษ์เสลานนท์โอ้โหเนี่ยจ่ายย้อนมาแล้วเนี่ยวิ่งสวนกันตรงนี้โอ้โหดูครับ บอลไหลเข้าไปง่ายๆเลย เอาไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่สู้กันใหม่ โอ้โหเดือดจริงๆครับนัดนี้ โอ้แล้วมีการเปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โห บี จี ต้องการสามแต้มแล้วครับเอาเจนรบสำเภาดีลงมาแทนเฟดดี้วาเรสนะครับส่วนทางทูแบงคอกครับ ต้องใช้กองหน้าประสบการณ์ของอดีตทีมชาติไทยอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ เอาตัวนี้บอลฝากมารุ่งรัตน์รุ่งรัตน์มียกข้ามข้ามตรงนี้มาได้หลุยหลุยเกาะบอลได้แล้ว <laughs> ไม่ผ่านฟานดี้ครับ ฟานดี้เอาบอลขึ้นมาขึ้นบอลตรงนี้มียกยกตรงนี้ยังไม่ผ่านแล้วเป็นบอลทุ่มแล้วครับของทาง บี จี ปทุมนะครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวต่อเนื่องครับและเอาชยวัฒน์ศรีนาวงศ์ลงมาแทนวิลเลียมโมต้าครับ โอ้โหช่วงเวลาที่เหลือเก้านาทีนี้บีบหัวใจสุดๆนะครับ โอ้โห บี จี ปทุมถ้าจะบีบช่องว่างเพื่อเปิดโอกาสลุ้นแชมป์ต้องชนะนะครับส่วนทูแบงคอกถ้าชนะตรงนี้ต้องไล่บีบทางบุรีรัมย์นะครับที่ตอนนี้ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับอันดับหนึ่งของรีโวไทยลีกเอาดิฝากมา โอ้โหมียัดตรงนี้แล้วพุทธศิลป์เป่าแล้วครับ <laughs> งัดตรงนี้เอาครับลูกตั้งเตะของทาง ทูแบงคอก มีโยนเข้ามาโยนตรงนี้โอ้โหมงสกัดสกัดแล้วแถวสองอภิสิทธิ์โสราโขกมาแล้วแม่นแม่นที่ดานิโลเอาเลยครับสลัดตัวประกบตรงนี้มาหลากบอลขึ้นซ้ายมาซ้ายตรงนี้ไม่ผ่านทศวรรษโอ้โหดูครับอ่า เอาบอลเซกันใหม่ครับที่เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันออกขวามาขวาตรงนี้เอาฝากทศวรรษจ่ายไปติดแล้วตรงนี้เอาเกมสวนเจนรบได้บอลแล้วครับเจนรบดึงจังหวะแล้วคือหลังโอ้โหทูแบงคอกก็มากันเร็วเหลือเกินนะครับ โอ้จากจะสวนตรงนี้ต้องเซตกันใหม่เลยครับฟันดี้ ฟันดี้ม้วนคืนที่สารัตอยู่เย็น สารัตให้มาที่เจนรบสัมภาวดี เอาเลยครับบอลตรงนี้เปลี่ยนแกนฝั่งขวา โบเดินทางช้าแล้วนี้มีจ่ายตัดมาเอาดานิโลมียัดตรงนี้โอ้โห เสา โอ้โหเสาเต็มเต็มเลยครับ โอ้โหแล้ว ปฏิวัติต้องกระตุ้นเพื่อนเลยครับปล่อยมายังไงครับเนี่ยดูเปลี่ยนแกนฝั่งขวามาแล้วดูเหมือนบอลจะช้าไปอะครับแล้วแม่กลายเป็นจังหวะพอเหมาะพอเจาะยัดตรงนี้มาดานิโลแลบมาแล้วยัดโอ้โหเต็มเสา โอ้โหเสาเต็มเต็มเลยครับ โอ้ยเกือบไปครับแล้วทดเวลาสี่นาทีตรงนี้ครับปฏิวัติเลือกเล่นสั้นนิติพงษ์เสลานนท์ นิติพงษ์มีฝากซ้ายมาตรงนี้อดิศักดิ์ไกรสอนให้มาด้านหน้าที่ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์จะเอาตัวรอดแต่แถวสองยังได้อยู่ได้ไหมตรงนี้เอาเลยครับบอลฝากมาวีรเทพแต่ลึกไปหน่อยโอ้โหดูครับเออบอลเซตตรงนี้ครับไอเดียเย่ จ่ายมาเอาครับเจนรบออกขวาสติวัต โอ้โหสติวัตมียัดมาข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้เอาเลยครับดานิโลฝากมาสติวัตแล้วชิงหนึ่งสองสวยสวยตรงนี้แต่สุพรรณมารองรอไว้แล้วครับ โอ้โหบอลคืนมาแล้วตรงนี้หวดยาวๆยาวๆตรงนี้ก็โอ้โหดูครับหมดเวลาครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับเสมอกับทาง ทรูแบงค็อกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมันแบบนี้เดี๋ยวไปจัดจุดโทษนะครับจัดแบบสุดพิเศษให้กับทางแฟนคลับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกกันเลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมครับ ก่อนไปรับชมจุดโทษสุดเดือดสุดมันครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามารับชมนะครับในส่วนของทาง Big Match เลกสองครับ เอ เอฟ ซี Champions League มารินอสดวลกับทาง True Bangkok เพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกจัดจำลองการแข่งขันไว้เรียบร้อยครับไปลุยหลังจบการดวลจุดโทษกันเลยครับ กลับมารับชมเกมดวลจุดโทษส่วนพิเศษนะครับส่วนนี้ชี้แจงไว้ก่อนครับ บี จี ประทุมครับดวลเดือดจุดโทษกับทาง True Bangkok United นะครับเอาละครับคนตั้งลูกลูกแรกชนานันท์ป้อมบุภาครับ โอ้โหมีดวลกับทางปฏิวัติครับ เอาเลยครับ อดีตตำนานกองหน้าทีมชาติไทยอย่างชนานันท์ป้อมบุภาโอ้โห แปลตรงนี้ครับเนียนกิบครับ หนึ่งศูนย์ ครับทาง บี จี ปทุม คนต่อมาของ True Bangkok ครับเลือกเป็นชยาวัดตรงนี้โอ้โหดูครับแหมดูแปรนิ่มๆแต่กิติพงศ์ครับ คว้าไปเซฟได้สุดสวยครับ อ่ะแล้วตรงนี้ บี จี ต้องยิงเพื่อรักษาความได้เปรียบโอ้โหแล้วทำได้ครับทางดานิโลครับ โอ้โห สองศูนย์ ครับ คนต่อมาวันเดอร์ลุยส์ ยิงเพื่อต้องเข้าก่อนนะครับแล้วไปหายใจต่อตรงนี้วันเดอร์ลุยโอ้โหดูครับ ยัดตรงนี้ ไล่มาแล้วครับ สองหนึ่ง กลับมาที่ทาง บี จี ครับอภิสิทธิ์โสรดาโอ้โหดูครับหลอกหน้าเท้า สามประตูต่อหนึ่งครับ บี จี ยังไม่พลาด กลับมาตรงนี้ทรูแบงค็อกครับอดิศักดิ์ไกรสอนวิ่งยัดตรงนี้โอ้โหดูครับดูความนิ่งครับ โอ้โหสุดเฉียบสุดคมเลยครับแปเบาๆก็เข้าได้ กลับมาตรงนี้ครับสตีวาดโอ้โห ดูครับ แม่ เดียนกลิบครับ เข้าฝั่งขวาสุดสวย และลูกนี้ครับวัดกันต่อครับ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกถ้ายิงไม่เข้าตรงนี้แพ้ทันที โอ้โหแล้วดูครับลุ้นกันตัวโกงเลยครับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ด คนให้คำตอบตรงนี้กิติพงษ์ภูแถวเชือกจะเซฟเซฟโอ้โห พุ่งไม่ทัน เออเอาเลยครับโอ้โหแล้วเฮลั่นเลยครับทาง
กินกระเป๋า
เพื่อนร่วมทัพของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ
กับผมเหรอ
โอ้โหแล้วคนตัดสินตรงนี้ครับชนาทิพย์สงกสินวิ่งเข้ามาเพื่อชนะโอ้โหดูครับ บีจีปทุมครับเอาชนะในส่วนพิเศษการดวลจุดโทษตรงนี้ไปนะครับวันนี้ Football Gaming TM สิบหก นะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้แบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และปิดท้ายตรงนี้ครับ Big Match ศึกพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลฟอร์มกำลังแรงกำลังดุดันนะครับดวลเดือดกับทางนิวคาสเซิลพลาดไม่ได้ครับการจำลองการแข่งขันสุดสนุกที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกเร็วๆนี้สวัสดีครับ